สวัสดีค่ะ เราก็มาพบกันอีก เช่นเคยนะคะ กับวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะคะ มาตรากอกานะคะ มาตรากอกาเป็นยังไงก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับมาตรากอกานะคะ เราก็ไปดูนะคะ แผนผังสาระการเรียนรู้ของมาตรากอกาก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ มาตรากอกาก็คือ มาตราที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นนะคะไม่มีตัวสะกด แล้วก็ผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดนะคะ อันนี้คือลักษณะของคำมาตรากอกานะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะไปร้องกันนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าเพลงเป็ดนะคะ นักเรียนคนไหนเคยได้ยินบ้างคะ เพลงนี้นะคะเราเคยร้องกันนะคะ เดี๋ยวเรามาร้องไปพร้อมกันเลยนะคะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องมองดู เพราะในคูมีหอยปูปลา เรามาร้องกันอีกครั้งนะคะ กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องมองดู เพราะในคูมีหอยปูปลา เป็นไงบ้างคะเด็กๆนักเรียนดูเพลงเป็ดนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหมว่า คำบางคำใช่ไหมคะ มีตัวสะกด บางคำไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนอยากรู้ไหมคะว่าคำที่ไม่มีตัวสะกดเขาเรียกว่า คำอะไรนะคะ แล้วไปดูกันเลย คำที่ไม่มีตัวสะกดเมื่อกี้นะคะ เขาเรียกว่า คำมาตรากอกานะคะ มาตรากอกาคืออะไรนะคะ มาตรากอกาก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นนะคะผสมกับสระ และวรรณยุกต์ ไม่มีตัวสะกดจะเป็นเสียงสั้นหรือยาวก็ได้นะคะ เช่นคำว่าน้ำคำว่าในคำว่าตา คำว่าก็คำว่าดู คู ปลา ใจ ใส คำเหล่านี้นะคะจะไม่มีตัวสะกดนะคะ ตัวสะกด ก็คือ อยู่หลังนะคะ อยู่หลังพยัญชนะต้นหรือว่าอยู่หลังสระเขาเรียกว่าตัวสะกดนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะ ไปอ่านคำมาตรากอกานะคะ ให้นักเรียนนะคะ ช่วยกันฝึกอ่านแล้วก็สะกดคำในมาตรากอกาไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กระเพาะนะคะ สะกดว่ากรออะกระพออเพาะ อ่านว่านะคะ กระเพาะ ต่อไปเข้าใจ สะกดว่าขอเอาเขาไม่ถูกเข้า จอไอใจ อ่านว่าเข้าใจ เคลียคลอ คอลอเอียเคลีย คอลออคลอ อ่านว่าเคลียคลอนะคะคำต่อไปนะคะ ปลาไหล สะกดว่าปอลออาปลา หอลอไอไหล อ่านว่าปลาไหล โผเพ สะกดว่าผอโอโผ ผอเอเพ อ่านว่าโผเพ เอื้อเฟื้อ อเอือเอือไม่โทเอื้อ ฟอ เอือเฟือไม่โทเฟื้อ อ่านว่าเอื้อเฟื้อนะคะเอานักเรียนสังเกตนะคะว่าคำมาตรากอกานะคะ จะไม่มีตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็คำมาตรากอกานะคะ อาจจะเป็นคำ ที่มีทั้ง1พยางค์และก็2พยางค์นะคะ เอาวันนี้คุณครูก็มีงานนะคะให้นักเรียนทำนะคะ คือให้นักเรียนนะคะแยกส่วนประกอบของคำมาตรากอกาต่อไปนี้นะคะ ลงในสมุด คุณครูก็จะมีตัวอย่างให้นักเรียนดูแล้วนะคะ คำว่าครัวนะคะ พยัญชนะต้นก็คือคอรอสระอัว ตัวการันไม่มีนักเรียนก็ขีดนะคะ ขีดละไว้นะคะ ก็คือแยกว่าคำที่คุณครูให้มานะคะ พยัญชนะต้นคืออะไร สระอะไรนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ สำหรับ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็ เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวเรามา เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ